สวัสดีครับ 1 นาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอนประจำวันที่ 2 กรกฎาคม พระธรรมโยบบทที่ 22 23 24 เอลิฟัสมาพูดอีกครั้งหนึ่งเขาบอกโยบว่าไม่ว่าคนดีคนชั่ว คนมั่งมีหรือคนยากจนก็ไม่ต่างกันสำหรับพระเจ้า เพราะไม่มีใครที่จะเป็นประโยชน์ให้กับพระเจ้าได้ พระเจ้ารู้ทุกสิ่ง โยบจงยอมกับพระเจ้าเถอะ โยบก็ตอบในบทที่ 24 บอกว่าพอเหอะหนักเหลือเกินที่เธอพูดออกมานั้นน่ะไม่มีใครรู้หรอกว่าพระเจ้าอยู่ไหน เพราะว่าถ้ารู้อ่ะฉันน่ะจะไปสู้คดีความกับพระเจ้าแล้ว พระเจ้าทดสอบเราและทดสอบโยบ และจะพบว่าโยบนั้นบริสุทธิ์ดังทองคำและโยบก็ยืนยันความบริสุทธิ์ความดีมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ความจริงไม่ใช่เพื่อนของเขา นี่เตือนใจเรานะครับ พร้อมให้พระเจ้าทดสอบชีวิตไหม เรากล้าพูดอย่างมั่นใจอย่างโยบไหมว่าพระเจ้าข้าพระองค์บริสุทธิ์ แต่ขอให้เราเตรียมชีวิตเตรียมจิตใจของเราให้พร้อมเสมอ นั่นคือ 1 นาที สวัสดีครับ